สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ ออกมาเอา แว่นตาไปตัดแว่นตามาก็เลยออกมาเอา จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเท่าไหร่แต่มันเลี่ยงไม่ได้เนาะ เขาไม่ให้เข้าร้านนะเขาให้ยืนอยู่หน้าประตู <laughs> ได้ไหม ไปได้เนาะให้ดูเนาะ ไม่มีคนไม่มีรถด้วยรถน้อยมาก ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เห็นไหม ไม่มีคนเลย ป้าก็ไม่เข้าไปหรอกนะคะ เพราะว่าเรามีทุกอย่างแล้วแล้วเราจะช็อปวันละอาทิตย์ละครั้งนะคะ ป้าจะไม่ใช่คนช็อปจะให้คุณลุงเขาช็อปแทน ว่า อ่ะ ไม่กดแล้วจะได้ไปไหมเนี่ยค่ะ เห็นไหมรถไม่ค่อยมีเลย น้อยมาก โอเคเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง ที่ฟ้าๆตรงนี้ก็จะเป็นให้คนเดินและก็จักรยานใช้ด้วยกันนะคะ โครงการเขาก็บอกว่าอยู่ที่ 2,000 ล้านปอนด์นะคะ อีกหน่อยนะถ้าคนมีจักรยานเขาจะมีที่ให้ซ่อมฟรีทั่วประเทศนะคะอันนี้ เป็นจริงหรือเปล่ายังไม่ทราบนะคะเพราะช่วงนี้ติดโควิดกันอยู่ ก็หวังว่าเป็นจริงเพราะว่า ทางรัฐบาลประกาศเป็นจริงเป็นจังมากเลยก็ต้องคอยดูและลุ้นกันต่อไปนะคะ จะให้ดูรอบๆนะคะเงียบนิดนึงเนาะเพราะว่าหลายๆร้านก็ปิดตอนนี้ ร้านเทคเอาเวย์ก็เปิดแต่ว่า ก็ไม่ค่อยมีคนออกมาละตอนนี้ ทุกคนเขากลัวกัน ป้านะถ้าไม่ติดออกมาเอา แว่นตาป้าก็ไม่ออกมาหรอกวันเนี้ยดูสิเฉอะแฉะ สุดแค่ตรงนี้ก็เอาค่ะ <laughs> ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า